สวัสดีครับชวนชมน้องของขวัญนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูความสวยของโมลิน่า นี่นะครับที่ผมบอกว่า เขาจะกัดแดงขึ้นแล้วสีขีดดอกเขาจะชัดมากขึ้นนี่ครับ เห็นไหมครับ ขาวขีด แล้วก็จะดอกจะแดงนี่นะครับ จะกัดได้แดงกว่านี้นะครับ พอก่อนเขาจะร่วงเนี่ยเขาจะกัดแดงแป๊ดเลย เนี่ยครับ และนี่นะครับ ออกใหม่ ดกมากสวยมากครับ ตอนที่ผมลงขายแรกๆมันก็ดูพื้นๆธรรมดา เพราะว่า มันยังไม่ได้มีรายละเอียดคือดอกยังไม่ได้กัดไปถึงแดง ส่วนดอกมาใหม่ มันยังบานสีเหลือง มันยังไม่บานเนาะ ช่วงที่ผมลงประมาณ 3 วันก่อน มันคือ ลักษณะ ยังไม่มีดอกบานแรก มันจะมีบานไปประมาณ 2 วัน มันก็จะออกโทนส้มอยู่ โทนเหลืองๆส้มๆ ก็คือมันยังไม่ เฉดสียังไม่ balance แบบนี้ แต่ว่าผมคนทำคือรู้อยู่แล้วล่ะว่าดอกเขาประมาณไหนสวยประมาณไหน โมลิน่าเป็นไม้ที่ดกมากแล้วก็สวยมากครับ นี่นะครับ นี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับ ต้นคือยังไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆแล้วโอ้โห ไล่เด็ดดอกทิ้งก่อน เพราะว่าดอกตูมอีกเยอะครับ ดอกยังตูมอีกเยอะ นี่นะครับ ความสวยของโมลิน่านะครับ คือโอ้โห ไม่มีช่องว่างเลยครับ ดกมาก นี่นะครับ ก็ฝากกด ลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ดูลูกไม้ใหม่ๆทัน เหตุการณ์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็นาตาลีครับ สวยๆ สีโหดๆ อันนี้ก็จะเป็นโคตรรวย ตัวนี้เขาจะมีเกล็ดขาวด้วยนะครับ ยังทำจำนวนได้ไม่ ได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ทำ ส่วนเอกมงคลก็โอ้โห ยังมาไม่หยุดนะครับเอกมงคลนี่ยังมาไม่หยุดเลย ตอนนี้ ก็ ลาน้ำค้างก็ มีเป็นหลายต้นเหมือนกันนะครับเยอะอยู่ เพราะว่ามันฝนจัดๆแล้วก็ไอ้นี่เนาะ แต่ถ้า ไม่ได้เป็นไม้สีอ่ะสบายๆครับ พวกราชนีพวกตระกูลดอกไอ้ พวกราชนีบ้านนาอะไรเงี้ยก็คือปล่อยไปเลยมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วครับ แต่ถ้าไม้สีก็จะดูไม่สวยอะเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกตอพวกไม้พวกนั้น มันจะไม่มีผลอะไรครับ อันนั้นคือ เขาไม่ได้เป็นไม้เสียบพอไม่ได้เป็นไม้เสียบเนี่ย เขาจะแข็งแรงกว่าเพราะว่าเป็นกิ่งของเขาเอง ไม้พวกนี้จะมีปัญหากับพวกไม้สีไม้เสียบครับ พวกเชื้อราเนี่ยจะเป็นปัญหากับพวกไม้เสียบ แต่ถ้าเป็นไม้พวกตระกูลราชนี ตระกูลดอกชั้นเดียวดอกสีชมพูเล็กๆครับ คือมันเป็นตัวของเขาเองเขาไม่ได้เป็นไม้เสียบเพราะฉะนั้นไม้พวกนั้นจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ต่อให้เป็นราเป็นอะไรเขาก็สลัดใบ มันเขาก็จะแข็งแรงกว่า เดี๋ยวพา มาดู บายก็กำลังสวยครับ ของคุณจิราภาโพลีน่าเมื่อกี้ก็ของคุณจิราภานะครับอันนี้ก็ของคุณจิราภา นี่ กำลังสวยมากๆครับ บายนี่เป็นต้นแรกเลยนะ ที่ผมทำขึ้นอนาคอนด้าเนี่ยครับ เป็นต้นแรกเลย เขาก็ไม่ได้เป็นไม้ที่ว่าติดง่ายนะ บายเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ยผมทำขึ้นใหญ่กว่านี้ไว้อีกต้นหนึ่ง เอาไว้ชม เพราะว่า โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ ชอบ คือเวลาเขามาเขาเด่นมาก มันก็จะมีดอกคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะ แต่เอาเข้าจริงๆก็คือ บายนี่ก็คือที่สุดละ ในเฉดสีคล้ายกันนะครับ เพราะว่า เขา ขีดเขาก็จะชัดความขาวความตัดสีรายละเอียดเขาจะชัด แต่ก็จะมีลูกไม้ของไทยเนี่ย ตัวนี้จะเป็นของเป็นเวียดนามนะครับ แต่ก็จะมีลูกไม้ของไทยเนี่ยที่เฉดคล้ายกัน แต่ความคมชัด หรือความโดดเด่น ก็จะไม่เท่านี้ เพราะฉะนั้นการคัดลูกไม้ขึ้นมาแต่ละตัว นี่แหละคือเหตุผลทำไมเราถึงต้องไปซื้อนำเข้ามา เพราะว่าของเราก็มีแต่มีเพียงแต่ว่าคล้ายกัน แต่ความคมชัดรายละเอียดของเส้นสี จะไม่จัด อย่างของเรามีก็จะเป็นเส้น ก็จริงเหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่คมชัดอะครับ เฉดสีแดงตรงนี้มันก็ไม่จัดมาก เส้นมันก็จะเป็นเส้นเล็ก มันจะ ไม่ป้านใหญ่ขนาดนี้แล้วสดขนาดนี้ นี่แหละครับ นี่ดอกกำลังมาเยอะเลยนะครับกำลังเลย กำลังแทงดอกทั้งนั้นเลยครับ นี่แหละครับ แต่ไม้ตัวเนี้ยนะ จะเลี้ยงยากนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงเขาไม่ไอ้นี่ปุ๊บเขาสลัดใบเลย เขาจะเป็นไม้สลัดใบเลย ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ้อ ผมไม่มีปากกามาด้วย เดี๋ยวผมว่าจะแบ่ง นี่นะครับ เงินไหลมา ดอกก็จะประมาณนี้นะครับ เงินไหลมา นี่กำลังแทงดอกนะครับกำลังแทงดอกทั้งนั้นเลย นี่ครับ เขาจะวิ่งเป็นลายเส้นนะครับ คล้ายๆกับเงิน คล้ายๆกับทองไหลมา แต่ทองไหลมาเป็นชั้นเดียว จะวิ่งเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ดอกกำลังมาครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาจะเริ่มบาน ถ้าบานเต็มที่เขาก็จะวิ่งเป็นเส้นแดงเลย เข้มๆต้นนี้สูงใหญ่อยู่ในกระถาง 12 นิ้วนะครับ อยู่ในกระถาง 12 นิ้วทรงสูง ต้นนี้ถ้าใครรับก็ 400 นะครับ 400 ค่าส่งสัก 80 บาทครับ แต่พุ่มใหญ่เอาไปใส่กระถางไอ้นี่ได้เลย กระถาง 15 ได้เลย นะครับ สูงอยู่ครับ อันนี้พ่อค้าก็ทำไม่ทันยังไม่ได้ เปลี่ยนดิน ยังไม่อะไรเลย อันนี้ Angel Wing นะครับ Angel Wing ต้นนี้200 บาทนะครับ อันนี้ต้นที่1แล้วกันครับผมไม่มีปากกามาเนาะ กะว่าเดินมาแล้วไม่ได้กะว่าจะลงนะครับ พอดีเห็นโมลิน่าสวยก็มาอัปเดตโมลิน่าให้ดู ก็ฟ้ากล้องถ่ายเลย อันนี้ Angel Wing ต้นที่2ครับ200 บาทนะครับ ดอกกำลังมาพุ่มแน่นๆนะครับ คือตอนนี้พุ่มมันสั้นอยู่แต่ว่าแน่นนะครับแน่นเพราะว่าผมตัดทดเนี่ยเห็นไหมครับกิ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับต่อกิ่งเนี่ย คือนี่ คือเนี่ยครับกิ่งหนึ่ง คือมันแน่นครับเพียงแต่ว่าเขาชิงออกดอกก่อน กิ่งก็เลยยังไม่ยาวแต่หมดดอกรอบนี้คือกิ่งยาวมันจะเป็นพุ่มแน่นเลยเพราะผมตัดทดไว้แล้วอันนี้อยู่ในกระถาง11 นิ้วนะครับอยู่ในกระถาง11 นิ้ว ต้นนี้200 บาทครับ200 บาท Angel Wing นะครับต้นที่2ลูกค้าก็แจ้งมาต้นที่2 Angel Wing ราคาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าค้าเวลา ลงคลิปไปแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้เลย สมองพ่อค้าเสื่อมไปหมดแล้ว อันนี้ก็จัดไว้ให้พี่แดงนะครับนี่ครับ เหลืองโอโรล่า คาราเมล5 สี5 สี อันนี้จัดชุดไว้ให้พี่แดง อยู่นานนะครับไอ้ต้นนี้ดอกมาไม่เลิกเหมือนกันครับ ระหว่างมายากับ คาราเมลเขาแข่งกันอยู่ครับ มาไม่เลิก อันนี้ก็ไม่ยอมใครเลยเนี่ยครับ อย่าหวังว่าดอกเขาจะหมดนะครับเนี่ยครับดูดิครับมาอีกแล้ว ไอ้บานก็บานไปไอ้ที่มาก็มา โอ้ สุดยอดครับ ทองไพลิน ไอ้ต้นที่ คราวก่อนที่ผมบอกว่าข้างล่างมันแน่นแล้วมันเป็นลาบวกก็ใบมันแก่ด้วยข้างล่าง อันนี้พุ่งขึ้นข้างบน แถมรังนกอันหนึ่ง นกมาทำรัง <coughs> นี่ก็อันนี้วันฮาร์ดนะครับ อันนี้ก็จัดให้คุณครูติวติ้วไป นี่คือบานแรกของวันฮาร์ดครับ แล้วก็เขาก็จะเปลี่ยนมาโทนสีนี้ นี่ครับ นี่ก็เพิ่งจะเริ่มบานได้กลีบนอกนะครับ เพิ่งจะบานได้กลีบนอก นี่ครับ อันนี้คือ ถ้าบานนานแล้วเขาจะเปลี่ยนโทนสี วันฮาร์ด ทรงพุ่มสวยต้นนี้ครับ สองชั้น ก็ ไม้รุ่นนี้รุ่นเดียวกันนี่ก็ทยอยเริ่มไปเรื่อยๆแล้วครับ แต่ว่าหงทองต้องเบรกก่อนนะครับ หงทองต้องเบรกก่อน พวกนั้นก็ยังท้ายๆนั้นยังไม่ค่อยตีพุ่มเท่าไหร่ ต้องรอตีพุ่ม หงทองนี่ก็ อันนี้ก็จัดไว้ให้ป้าแอด ส่วน อันนี้ก็ใช่นะครับ มันล้มแล้วมันก็เลยหลุดไปนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แก้เลย อันนี้ก็หงทองเหมือนกัน ต้องรอแก้ก่อน เพราะว่า ชุดตอนนั้น ช่วงฝน มันล้มตีลังกาลงไปหลุดเลยครับ แล้วอันนี้ก็ ชุด ห้าสีห้าสี อันนี้ของพี่ตาครับ หงทองเหมือนกัน นี่ อ๋อ เดี๋ยว อันนี้กุลวดีนะครับ อันนี้เป็นต้นที่3แล้วกัน อันนี้ฟอร์มสวยนะครับ ฟอร์มสวยเลย นี่ ฟอร์มสวยเลยนะครับ มาเสียใบร่วงไป หน่อยครับเนี่ยครับ ที่แรกใบแน่นมาก แน่นแบบนี้เลยนะครับ ที่แรกใบแน่นแบบนี้เลย นี่นะครับ แน่นนะครับ ความสวยรายละเอียด นี่มานี่ครับ สวยงามครับ กุลวดีต้นนี้นะครับ 1,900 บาทครับ ค่าส่ง 100 บาทครับ สวยงามแน่นๆนะครับ ต้นที่3นะครับ ต้นที่3พ่อค้าก็จะจำได้ไหมต้นที่3โอ้เสียงดังอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดู หงทองต้นนี้ของผมหน่อย นี่ครับออกใหม่เฉดสีนี้นะครับ คือเฉดสีแรกอ่ะเขาก็สวยอยู่แล้วครับ เนี่ยครับเพราะว่าสีเขาเข้ม เฉดสีแรกเขาก็สวยอยู่แล้ว แล้วพอเขายิ่งโดนแดดเขากลายเป็นเฉดสีนี้โอ้โห คือนางเป็นไม้สู้แดด เนี่ยครับ ก็เลยสวยมาก นี่นะครับติดหมดแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ สูงใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ของคุณหนึ่งนะครับ ราชินีชุดแดง ชอบของแปลกเลย <laughs> ดาวกระจายครับของแปลก ก็เดี๋ยว พาไปดู นี่ครับ ทองเนื้อเก้า ต้นนี้ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะ นี่ครับ นี่คือความดกของอัปสราครับอันนี้คือต้นแม่ไอ้พวกนั้นนะครับ นี่ผมตัดไปจนโกนละ ผมตัดไปก็ แป๊บเดียว มาอีกแล้วครับดอก ความดกของเขา นี่คืออัปสรานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำอีกรอบนึง นี่ที่แรกผมตัดผมพุ่มใหญ่ๆแล้วพุ่มใหญ่กว่าต้นนี้อีกนะคือที่แรกพุ่มเขาพุ่มเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือใหญ่มาก ผมตัดจนเหลือ2กิ่งอะ เนี่ย ตัดจนเกลี้ยงเลย แต่ว่าโอ้โหเขาก็มาครับอัปสรา เนี่ยครับ สวยมาก นี่ทองเนื้อเก้านะครับ ต้นนี้ใครรับก็ ฟอร์มอนาคตนะครับพุ่มใหญ่ๆ ทรงดีๆนะครับ400 บาทครับต้นนี้ค่าส่ง60 บาทครับ ส่งทั้งกระถางก็100ครับ ต้นที่4ครับต้นที่4ผมลืมแล้ว ต้นที่4อันนี้คุณวดีของพี่ประมวลนะครับ ของพี่ประมวล กำลังงามเลย ดอกมาทุกช่อเลยนะ พุ่มแน่นๆเลยครับ กำลังกิน เดี๋ยวลองมาแบ่งอนาคอนด้าหน่อยครับ ต้นที่4ละ อันนี้ต้นที่5ลุ่งทองนะครับลุ่งทองสีเหลืองๆสีสวยครับ นี่นะครับ อันนี้ชั้นเดียวนะครับลุ่งทอง ก็แบ่งในราคาที่ฟอร์มยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ดอกก็กำลังมานะครับ ดอกกำลังมา ต้นนี้ถ้าใครรับก็ ต้นที่5ลุ่งทอง600ค่าส่ง80 บาทนะครับ600ค่าส่ง80ต้นที่5อันนี้มายา ผมลืมไปว่า คุณ ST ถามอยู่ว่ามีมายาต้นใหญ่กว่านี้ไหม ลองดูนะครับ ลองดูว่าชอบไหม ต้นที่6มายานะครับ ต้นที่6นี่นะครับ ผมเอา600ค่าส่ง80เหมือนกันครับ คุณ ST ลองดูนะ ต้นที่6 600เหมือนกัน ส่วน เหลืองโอโรล่า พี่ดาวถามมาพี่ดาวดูเนาะไว้ชอบไหมเหลืองโอโรล่าต้นนี้เนาะ ผมเอา600ค่าส่ง80เหมือนกันนะครับ นี่นะครับดอกก็กำลังมา ก็ข้างบนก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ข้างบนก็ดูกระจุกแน่นๆอยู่นะ นี่นะครับ เป็นไม้ที่ ไปเลี้ยงทำต่อเอาครับ ราคาย่อมเยา600ค่าส่ง80นะครับต้นที่5 6 7ต้นที่7นะครับพี่ดาวลองดูเอาว่าชอบไหมเหลืองโอโรล่านะ นี่นะครับ ก็ น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ นี่มายานะครับ ก็คง ไม่มีตัวไหนแล้วเนาะ ก็นำเสนอ แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ มองไกลๆสวยนะเนี่ย คุณบดีอันนี้ครับ สวยแต่ไกลเลย ผมลงไว้ต้นที่อะไรต้นที่3มั้งนะครับ นะครับ คืออนาคอนด้าผมทำไม่ต้องกลัวหรอกครับว่านอกจากว่า เกรด 600-700เนี่ยจะมีกิ่งน้อยแต่ว่าถ้าเกรดอย่างนี้ขึ้นไป คือไม่ต้องกลัวครับ ถ้าไม้ราคาหลักพัน ก็คือรายละเอียด ความแน่นเยอะครับไม่ต้องกลัว นะครับอนาคอนด้าของผมมัน หลักพันนี่คือเน้นกิ่งเน้นความแน่นเพื่อให้ลูกค้าคุ้มค่าครับ คือเราไม่ได้เน้นความสูงแล้วกิ่งไม่มีอะไรเลย คือผมจะเน้นเขาเรียกว่าเน้นให้ไม้ตีพุ่มให้ไม้แน่น ถ้าจะทำสูงก็ทำได้ครับ คือสูงปี๊ดเลยอ่ะเพราะว่านี่ผมก็ตัดออกเยอะ แต่เราดูแล้วมัน บางครั้งสูงยาวเกินไม่มีประโยชน์ถ้ากิ่ง น้อยๆบางทีข้างบนมีอยู่3กิ่ง ข้างล่างมี2กิ่ง3กิ่งเงี้ยทั้งต้นรวมยังไม่ถึง10กิ่งเลย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ไม้มันก็เขาเรียกว่าใช้เวลานานมากกว่าจะสวย คือ มันโอ้นานครับ กว่าจะตัดทดกว่าจะเข้าทรงเข้าอะไรโอ้นาน ถ้าอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บสวยเลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอหน่อยครับ นีโม่ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไม้ก็ทยอย อันนั้นอันนี้ก็เริ่มสวยเริ่มตีพุ่มครับ ผมไปดูอัปสราผมก่อน ก็ดอก เมื่อกี้มาดูบายก็ลืมถ่ายอัปสรา นี่ครับ ยิ่งอันนี้ยิ่งแน่นใหญ่เลยครับอันเนี้ย คือ ยิ่งโตยิ่งแน่นมากเพราะว่าแต่ละช่อแต่ละกิ่งนี่คืออย่างแน่นเลยครับ เพราะไม้มันไม่ได้เป็นไม้เสาหนึ่งแตกหนึ่งแตกสองไม่ใช่ครับ ความแน่น เดี๋ยวหมดดอกชุดนี้โอ้โห คือสวยมากครับ ไม่ต้องกลัวเลย ก็ อ้อ คุณจิราภา นี่ครับทองเจ้าสัวอีกต้นหนึ่ง ผมก็ลืมเลย พอเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า นี่ครับที่ผมบอกว่าอยู่ในกระถางจานอีกต้นหนึ่ง แต่ดอกก็โอ้โหมาจำหนับแล้ว ครับก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ